เคยจินตนาการไหมว่ามีสถานที่ที่กาลเวลาไหลผ่านอย่างแตกต่าง ที่ซึ่งเรื่องราวพันปีถูกซ่อนเร้นไว้ภายใต้แสงนีออนของมหานคร ที่ซึ่งขุนเขาสูงตระหง่าน โอบกอดทะเลสาบสีมรกตและจิตวิญญาณแห่งเทพเจ้ายังคงล่องลอยอยู่ในสายลม วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับมนต์สะกดแห่งไต้หวัน การเดินทางที่จะปลุกทุกประสาทสัมผัสของคุณ การเดินทางในไทเป เริ่มต้นที่เส้นขอบฟ้า ที่ซึ่งตึกไทเป 101 เคยครองตำแหน่งอาคารที่สูงที่สุดในโลก ตั้งตระหง่านดุจปล้องไผ่ที่พุ่งทะยานสู่สรวงสวรรค์ มันไม่ใช่เป็นเพียงสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แต่ยังเป็นผู้พิทักษ์ที่คอยเฝ้ามองมหานครแห่งนี้ ผ่านกระจกสีเขียวมรกตในแต่ละวัน แสงและเงาที่พาดผ่านตัวตึกบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างกัน จากแสงอรุณรุ่งที่อาบไล้จนเป็นสีทอง ไปจนถึงแสงไฟยามราตรีที่ส่องสว่างราวกับอัญมณี กาลเวลาหมุนช้าลง ณ อนุสรณ์สถานเจียงไคเชก สถานที่แห่งความทรงจำและความเคารพ หลังคาทรงแปดเหลี่ยมสีน้ำเงินเข้ม สะท้อนปรัชญาแห่งโชคลาภและความสมบูรณ์ ตัวอาคารสีขาวบริสุทธิ์คือตัวแทนของความสงบและความจริงใจ ทุกย่างก้าวบนบันได 89 ขั้น คือการนับทวนอายุของอดีตผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ ที่นี่ ความสงบนิ่งและความยิ่งใหญ่ถูกหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ดึงดูดให้เราขบคิดถึงหน้าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา แม้ในมุมที่เก่าแก่ที่สุดของเมือง วัดหลงซาน คือศูนย์รวมแห่งศรัทธาที่ไม่เคยหลับไหล กลิ่นกำยานหอมกรุ่นลอยอวนอยู่ในอากาศนำทางเราผ่านประตูแห่งกาลเวลาสู่โลกแห่งจิตวิญญาณ ที่นี่เทพเจ้ากว่า100องค์ประทับอยู่เพื่อรับฟังคำอธิษฐานของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก สุขภาพ หรือโชคลาภมนต์ขลังของวัดหลงซานไม่ได้อยู่ที่สถาปัตยกรรมอันวิจิตรการตาเท่านั้น แต่อยู่ที่พลังแห่งความเชื่อที่เชื่อมโยงผู้คนจากรุ่นสู่รุ่น ณ อุทยานธรณี เย่หลิว ธรรมชาติได้บรรเลงบทเพลงผ่านลมและคลื่นมานับล้านปี ที่นี่ชายฝั่งทะเลไม่ได้เป็นเพียงหาดทรายธรรมดา แต่เป็นหอศิลป์กลางแจ้งที่จัดแสดงประติมากรรมหินทรายอันน่าพิศวง แต่ละก้อนแต่ละรูปทรงคือผลงานชิ้นเอกที่ถูกกัดเซาะและรังสรรค์ขึ้นโดยศิลปินที่มองไม่เห็นตัว ไฮไลท์สำคัญคือหินเศียรราชินี ที่มีท่วงท่าสง่างามคอระหง แม้กาลเวลาจะค่อยๆ กัดกร่อนให้ส่วนคอเล็กลงทุกปี แต่ความงามของมันยังคงสะกดทุกสายตาให้หยุดนิ่ง ราวกับราชินีผู้เฝ้ามองท้องทะเลอย่างเงียบงัน การเดินชมโขดหินที่นี่เปรียบเสมือนการอ่านบันทึกของโลก ที่ทุกร่องรอยบอกเล่าถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ เสน่ห์ของจิ่วเฟินถูกปลุกให้ตื่นขึ้นเมื่อตะวันลับขอบฟ้า โคมไฟสีแดงนับร้อยดวงส่องสว่างนำทางเราลัดเลาะไปตามตรอกซอยแคบๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองเหมืองทองที่รุ่งเรืองที่สุดของไต้หวัน วันนี้กลิ่นอายของอดีตยังคงอบอวลผสมผสานกับกลิ่นหอมของอาหารพื้นเมืองที่โชยออกมาจากร้านรวงต่างๆ ทุกโค้ง ทุกมุมของจิ่วเฟินมีเรื่องราวซ่อนอยู่ โรงน้ำชาที่ยื่นออกไปริมหน้าผา คือสถานที่ที่เหมาะที่สุดสำหรับการปล่อยเวลาให้ไหลไปอย่างช้าๆ พร้อมจิบชาร้อนๆ และชมวิวทะเลที่อยู่เบื้องล่าง ว่ากันว่าบรรยากาศของที่นี่คือแรงบันดาลใจให้กับฉากในภาพยนตร์แอนิเมชันชื่อดังระดับโลก และเมื่อได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง เราจะเข้าใจว่าทำไมจิ่วเฟินถึงสามารถสะกดให้ใครต่อใครตกหลุมรักได้อย่างง่ายดาย ในดินแดนแห่งหุบเขาผิงซี ธรรมชาติได้ซ่อนความมหัศจรรย์อันทรงพลังไว้ นั่นคือน้ำตกสื่อเฟินหรือที่รู้จักกันในนามไนแองการาแห่งไต้หวัน ม่านน้ำขนาดมหึมาที่ทิ้งตัวลงสู่แอ่งน้ำเบื้องล่าง ส่งเสียงดังกึกก้องไปทั่วหุบเขา ละอองน้ำที่ฟุ้งกระจายในอากาศ สร้างสายรุ้งอันงดงามเมื่อต้องแสงอาทิตย์ ความยิ่งใหญ่ของสายน้ำแห่งนี้ คือการแสดงพลังของธรรมชาติที่สะกดให้เราต้องหยุดนิ่งเพื่อชื่นชม และจากพลังของธรรมชาติ เราเดินทางสู่พลังแห่งความหวัง เสน่ห์ของผิงซีที่แท้จริงคือคำอธิษฐานที่ถูกเขียนลงบนคมกระดาษ แล้วปล่อยให้ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ที่นี่ทางรถไฟไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางสัญจร แต่เป็นลานกว้างให้ผู้คนมารวมตัวกัน เพื่อส่งความปรารถนาของพวกเขาให้ไปถึงสวงสวรรค์ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้มีชีวิตชีวาขึ้นด้วยรอยยิ้ม และประกายตาแห่งความหวังของผู้มาเยือน แต่ละสีของโคมมีความหมายที่แตกต่างกันไป สีแดงสำหรับโชคลาภ สีชมพูสำหรับความรัก และสีเหลืองสำหรับความมั่งคั่ง เมื่อโคมถูกจุดไฟและปล่อยออกจากมือ มันคือช่วงเวลาที่เงียบสงบ แต่เปี่ยมด้วยพลัง เป็นภาพที่งดงามจนยากจะลืมเลือน ราวกับดวงดาวที่ถูกสร้างขึ้นจากความฝันของผู้คนบนพื้นดิน ที่เป่ยโถ ไออุ่นได้โอบกอดร่างกายและจิตใจ ที่นี่คือโอเอซิสแห่งความผ่อนคลาย ที่ซ่อนตัวอยู่ไม่ไกลจากความวุ่นวายของไทเป กลิ่นกำมะถันจางๆในอากาศ และไอน้ำที่ลอยอ้อยอิงอยู่เหนือลำธารคือสัญญาณว่าเราได้เดินทางมาถึงดินแดนแห่งการบำบัดแล้ว จาก Thermal Valley หรือหุบเขานรก ที่มีน้ำร้อนอุณหภูมิเกือบ 100 องศาเซลเซียส ไปจนถึงโรงอาบน้ำสาธารณะและรีสอร์ทส่วนตัว ที่เปิดให้เราได้สัมผัสกับน้ำแร่ธรรมชาติอย่างใกล้ชิด เปยโถคือสถานที่ที่ธรรมชาติและสถาปัตยกรรมอยู่ร่วมกันอย่างลงตัว การได้แช่ตัวในบ่อน้ำพุร้อน พลางชมทิวทัศน์สีเขียวขจี คือการชาร์จพลังชีวิตให้กลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง ความยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามของธรรมชาติ คือคำนิยามของทาโรโกะที่ซึ่งแม่น้ำลี่อูได้ใช้เวลานับล้านปี แกะสลักภูเขาหินอ่อนทั้งลูกให้กลายเป็นหุบเขาที่ลึกและสูงชันที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ชื่อทาโรโกะแปลว่า สวยงามและยิ่งใหญ่ และไม่มีคำใดจะอธิบายสถานที่แห่งนี้ได้ดีไปกว่านี้อีกแล้ว การเดินทางบนถนนที่ตัดเลียบหน้าผา คือประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น และน่าหวาดเสียวในเวลาเดียวกัน แต่รางวัลของการเดินทางคือทิวทัศน์อันน่าทึ่งที่รออยู่ทุกโค้ง ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางเดินป่าสาขาดัง ที่เราจะได้เห็นความใสของน้ำจนมองเห็นก้อนหินเบื้องล่าง หรือศาลเจ้าฉานชุนที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับผู้ที่สละชีวิตในการสร้างถนนสายนี้ ที่นี่มนุษย์ดูเล็กจ้อยเมื่อเทียบกับความยิ่งใหญ่ของขุนเขา เป็นการเตือนให้เราระลึกถึงพลังของธรรมชาติที่แท้จริง ณทะเลสาบสุริยันจันทรา ความสงบนิ่งได้สะท้อนภาพท้องฟ้าและขุนเขาลงบนผืนน้ำสีคราม ที่นี่คือทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดของไต้หวัน และเป็นสถานที่ที่เวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ชื่อของมันมาจากรูปร่างของทะเลสาบ ฝั่งตะวันออกมีลักษณะคล้ายพระอาทิตย์ ส่วนฝั่งตะวันตกนั้นโค้งเว้าคล้ายพระจันทร์เสี้ยว ไม่ว่าจะเลือกปั่นจักรยานบนเส้นทางที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ล่องเรือเพื่อสัมผัสสายลมและไอหมอก หรือขึ้นกระเช้าเพื่อชมความงามจากมุมสูง ทะเลสาบสุริยันจันทรา ก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลาและฤดูกาล แต่ช่วงเวลาที่งดงามที่สุดคงหนีไม่พ้นยามเช้า ที่สายหมอกบางๆ ยังคงลอยอ้อยอิงอยู่เหนือผิวน้ำ สร้างบรรยากาศที่ราวกับอยู่ในความฝัน ที่อาหลี่ซาน คือการเดินทางย้อนเวลาไปกับรถไฟสายป่าไม้อันเก่าแก่ ที่จะพาเราไต่ระดับความสูงขึ้นไปสู่ดินแดนแห่งป่าสนพันปี และทะเลหมอกอันกว้างใหญ่ ป่าสนไซเพรสที่นี่คือพยานแห่งกาลเวลา บางต้นมีอายุมากกว่า 2,000 ปี ยืนหยัดผ่านร้อนผ่านหนาวมานับไม่ถ้วน การเดินอยู่ท่ามกลางต้นไม้สูงใหญ่เหล่านี้ทำให้เรารู้สึกถึงความสงบและความศักดิ์สิทธิ์ของผืนป่า แต่สิ่งที่นักเดินทางทุกคนเฝ้ารอ คือการตื่นขึ้นมาชมแสงแรกของวัน ที่ยอดเขาจู้ซานภาพพระอาทิตย์ที่ค่อยๆโผล่พ้นทะเลหมอกที่หนาทึบ เป็นภาพที่งดงามและทรงพลัง จนสามารถหยุดทุกลมหายใจได้ มันคือรางวัลอันล้ำค่าของการเดินทางที่เหนื่อยล้า และเป็นเครื่องยืนยันว่า ความงามที่แท้จริงนั้นคุ้มค่าแก่การรอคอยเสมอ การเดินทางของเราสิ้นสุดลงที่เกาสง เมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดทางตอนใต้ ที่ซึ่งศิลปะและความเชื่อผสมผสานกันอย่างลงตัว ณ เจดีย์มังกรและเสือ กลางทะเลสาบดอกบัว เราจะได้พบกับสถาปัตยกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ ความเชื่อของที่นี่คือการเดินเข้าทางปากมังกรและออกทางปากเสือ เพื่อเป็นการเปลี่ยนโชคร้ายให้กลายเป็นดี เกาสงไม่ใช่แค่เมืองแห่งความเชื่อ แต่ยังเป็นเมืองแห่งศิลปะร่วมสมัยที่เปี่ยมด้วยพลังและความคิดสร้างสรรค์ จากความงามหลากสีสันของโดมกระจกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ณ สถานีรถไฟใต้ดินฟอร์โมซาบูเลวาร์ดไปจนถึงโกดังเก่าที่ถูกปลุกชีวิตให้กลายเป็นศูนย์ศิลปะ The Pier 2 Art Center เกาสงพิสูจน์ให้เห็นว่าการพัฒนาและการอนุรักษ์สามารถเดินไปข้างหน้าพร้อมกันได้ ไต้หวันคือเกาะที่เต็มไปด้วยมนต์สะกดอันหลากหลาย จากความทันสมัยของเมืองใหญ่ สู่ความสงบงามของธรรมชาติ จากความเชื่อและศรัทธา สู่ศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ ทุกย่างก้าวคือการค้นพบ ทุกภาพที่เห็นคือความทรงจำ การเดินทางครั้งนี้อาจสิ้นสุดลง แต่เรื่องราวและมนต์สะกดของแต่ละสถานที่จะยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำ ทุกเรื่องราวคือบทบันทึกการเดินทางที่ไม่อาจลืมเลือน และเราหวังว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ออกเดินทางเช่นกัน หากคุณสัมผัสได้ถึงมนต์สะกดที่เรานำมาฝาก และอยากออกเดินทางไปพร้อมกับเราอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ คอมเมนต์บอกเราว่าสถานที่ไหนสะกดใจคุณได้มากที่สุด และที่สำคัญกด subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกการเดินทางครั้งใหม่